เวลามึงหมาหันซ้ายหันขวาด้วย
เหมือนมี
ถ้าหมางี้ขวาไม่เห็นนะ
เช็คชิดเช็คชิดเช็คชิด น่าจะมีน่าจะมีตัวใกล้ระวังในไซส์อาจจะมี
ตัวนึง สวยไอ้หน้าตาย
กูหายไปไหนอะหลังมานะหายนะ
เออเออเดี๋ยวกูเอาเองหลัง
เว้ย
กูเบรกไว้กูเบรกไว้ไม่ให้มันเข้ามาได้
สวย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 
เดินอยู่ซีทีสองตัวอย่างต่ำ
เฮ้ครับ เฮเว่น
โอ้ heaven หนึ่ง ซี ทีหนึ่งดิ
เล่นมีเอ็ดได้ปะ
heaven สุดท้าย heaven สุดท้าย heaven สุดท้าย
ได้ได้ได้
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเฮเว่น
เอส
มันไปไปไปขวาข้างล่าง
ไปไป
ดีดีหันขวาน้ำชุบ ชมพูหันขวา
ไปไปจอนแทงให้ครับ
เออ
ไปรอเท่ซะแล้วอ่ะดิโทษทีว่ะเพื่อน
ไปไปเพื่อนชกให้หน่อยโง่ไอ้โง่ไอ้โง่